ปวดข้อปวดเข่าเดินแทบบ่ได้สูตรนี้หายสนิทเลย phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูผลไม้ไทยเจ้า นั่นก็คือมังคุด มังคุดช่วงนี้นั้นเยอะมาก แล้วก็ล้นตลาดตัวเจ้า เพราะว่าราคาถูกเนาะ แอนดูเกษตรกรขนาดประคบประหงมกว่าจะออกดอกออกผลของเฮาขนาดนี้ วันนี้มังคุดนั้นมีสรรพคุณทางยาตัวเจ้าคุณผู้ชม หลายๆท่านที่เป็นเบาหวาน เป็นแผลเรื้อรังนะเจ้า เบาหวานนั้นจะรักษายากเนาะ ถ้าเป็นแผลขึ้นมา เราก็จะใช้เปลือกมังคุดนะเจ้า เอาไปตากแล้วก็บดให้ละเอียด เอาไปโรยแผลนะเจ้า ช่วยทำให้แผลหายไวด้วยเจ้าคุณผู้ชม ทุกครั้งที่เราใช้เป็นสมุนไพรยา ต้องเอาไปแช่น้ำตัวนะเจ้าเน้อ แช่น้ำเกลือเนาะ แช่น้ำเกลือเมินๆน้อยหลายๆรอบ เพื่อที่ว่าจะเอาสารพิษหรือว่าอันอย่างต่างๆเพิ่นออกมาเหี่ยก่อน ก่อนที่จะเอามาทำเป็นสมุนไพร สำหรับวันนี้ท่านใดที่ปวดข้อปวดเข่าเจ้าคุณผู้ชม ปวดมากๆ บางคนนั้นเดินแทบบ่ได้เลยเจ้า ลุกกะโอยนั่งกะโอย เราจะใช้มังคุดนะเจ้า เอาเนื้อของเปิ้นตังในของเปิ้นนะเจ้า กินเลย กินแล้วก็จะมีเม็ดตังในเนาะ เราก็เคี้ยวเม็ดของเปิ้นตัวเจ้า เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียด แล้วก็กลืนไปเลยเจ้า บ่ต้องคายทิ้ง รสชาติเม็ดของเปิ้นนั้นจะจืดๆ บ่มีรสชาติเนาะ พยายามกินทั้งเนื้อทั้งเม็ดนะเจ้าคุณผู้ชม ติดต่อกัน ห้าถึงเจ็ด วัน อาการต่างๆที่ท่านเป็นจะหายสนิทเลยเจ้า สูตรนี้เป็นใจกันมาเมินมานานแต่บ่ค่อยแพร่หลายเนาะ ฝากบอกต่อกันไปตัวนะเจ้าเน้อ กินปริมาณเท่าใดนั้นอยู่ที่เฮาเจ้าสักครึ่งกิโลก็ได้ นั่งแกะกินเลย แล้วก็เคี้ยวเม็ดของเปิ้นกินไปตัวเจ้าบ่ต้องขายเม็ดเนาะ เคี้ยวให้ละเอียดเลย อาการปวดข้อปวดเข่าเดินบ่ได้ เพราะว่าปวดมากๆ เดินไปเก้าสองเก้าก็ปวด บ่ต้องใจอย่างอื่นเจ้า มังคุดเนี่ยช่วงนี้หาง่ายเนาะ ฝากบอกต่อกันไปตัวนะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า